ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปอีกหนึ่งข่าวนะคะหลังจากที่หลวงพ่อค่ะท่านได้เมตตามอบรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารเพื่ออัญเชิญประดิษฐานไว้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวันจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะซึ่งเป็นบุญอย่างยิ่งนะคะและในวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่และในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวันได้ประกอบพิธีสมโภชรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารซึ่งได้มีคณะสงฆ์นะคะจาก สิบเก้า ศูนย์สาขาทางภาคตะวันออกเข้าร่วมประกอบพิธีกรรมรวมถึงคณะเจ้าภาพผู้มีบุญค่ะซึ่งทุกขั้นตอนของพิธีกรรมนะคะก็เป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ยังมหาปิติให้บังเกิดแก่ทุกท่านตลอดช่วงเวลาการประกอบพิธีกรรมค่ะและในวันนี้นะคะ BOON News ก็มีบทสัมภาษณ์ของพระอาจารย์อรรถชัย วัฒธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวันมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะขอเชิญรับชมพร้อมๆกันค่ะ
การที่ หลวงพ่อได้มอบองค์รูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่มาให้นี้ นั่นหมายถึงว่าการันตีหรือว่าเป็นความเชื่อมั่น ที่หลวงพ่อได้มอบให้กับ ลูกๆที่อยู่ณศูนย์ธรรมพนมสารคามนี้ พิธีเจริญพุทธมนต์สมโภช องค์รูปเหมือน พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ซึ่งเป็นรูปเหมือน ที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อธรรมชโยได้ มอบถวายให้กับศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ซึ่ง เป็นความปลาบปลื้มดีใจปลื้มปิติของ ญาติโยม สาธุชนทุกท่านโดยเฉพาะ คณะกรรมการเพชรตะวันทั้งคณะสงฆ์และก็ ผู้นำบุญทั้งหลายนะเมื่อทราบก็ดีอกดีใจกันมีความปลื้มปิติดีใจมากๆเลยนะ ว่า องค์รูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ ซึ่งเป็นองค์ที่ มีความสวยงามนะ มีความ สง่างามที่จะเป็นที่กราบไหว้ของมนุษย์เทวดาทั้งหลายนะได้มาประดิษฐานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ทำให้เกิดสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การรวมทีมรวมหมู่คณะในการสร้างบุญสร้างบารมี ความทุ่มเท นะแรงกายแรงใจ ที่จะอยากจะจัด งานให้ดูให้ดี นะให้ดูเป็นสง่าราศีสมคุณค่า กับ ความน่าเลื่อมใสศรัทธานะความผู้ มีคุณธรรมคุณวิเศษของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ทุกคนตั้งใจกันมากทุ่มเทกันมาก นะแล้วงานครั้งนี้ก็ออกมาก็ นำความปลื้มปิติใจดีใจมากับทั้งคณะสงฆ์ นะทั้งผู้นำบุญทั้งญาติโยมท่านเจ้าภาพที่มาร่วมงานนะทุกคนก็ต่างปลื้มปิติใจกัน ได้เห็นองค์ที่ งดงามมากๆนะเป็นองค์ที่เห็นแล้วก็ นึกถึง นะกาย หยาบกายแท้จริงของพระเดชคุณหลวงปู่ ที่ได้สั่งสอนการนั่งสมาธิตามแนววิชาธรรมกาย ก็รู้สึกว่า เป็นสิริมงคลมากๆซึ่งก็ทำให้ทุกคนมีกำลังจิตกำลังใจ มากขึ้นเยอะเลย ในการที่จะสร้างบารมีตามติดติดตามพระเดชคุณหลวงปู่
นับเป็นบุญ คุณที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชา คือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวา ที่แสนล้ำค่า วิชาปราบมารเพราะเมตตา
การที่
บารมี
หลวงพ่อได้มอบองค์รูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่มาให้นี้ นั่นหมายถึงว่า เป็นสิ่งที่ความเชื่อมั่น ที่หลวงพ่อได้มอบให้กับ ลูกๆที่อยู่ณศูนย์ธรรมพนมสารคามนี้ ไม่ว่าจะเป็น คณะสงฆ์หรือผู้นำบุญที่เป็นคณะกรรมการ ก็ทำให้ท่านเจ้าภาพ ได้ทราบได้รู้ได้เห็นได้มาร่วม สร้างบุญบารมีร่วมกันทุกท่านก็ดีใจมากๆปลื้มมากๆนะ แล้วก็คิดว่า เมื่อ นะองค์รูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ประดิษฐานที่นี่แล้วนะ จะมีสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะ เรียกว่าบุญบารมีต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คงอีกเยอะแยะมากมาย ที่จะทำให้ลูกๆสร้างบารมี ได้รุดหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วได้พัฒนาตนเองได้มากขึ้น แล้วก็จะทำให้ตนเองมีความบริสุทธิ์ กายวาจาใจที่เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน แล้วทำให้ทุกคนรู้สึกว่าอยากจะมานั่งสมาธิต่อหน้าองค์รูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่เนาะ ก็ รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตา ลูกๆพระ แล้วลูกๆผู้นำบุญ ที่อำเภอพนมสารคามรวมทั้ง ท่านเจ้าภาพนะที่ได้ทราบถึงความเมตตาของหลวงพ่อ ทุกคนก็ปลื้มใจดีใจมากๆ ก็กราบขอบพระคุณมากครับ
หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา